ห้าคำที่สะกดผิดบ่อยๆ มาดูกันค่ะ คำที่หนึ่ง forty ส่วนใหญ่นะคะชอบไปสะกดว่ามีตัว u อยู่ตรงข้างหน้านะคะ เพราะคิดว่ามันมาจากคำว่า four ที่แปลว่า สี่ นะคะ ตัวที่ สอง ค่ะ fifty fifty นะคะ ส่วนใหญ่จะไปสะกดเป็น fifty อย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่า ve ต้องเปลี่ยนเป็น f ค่ะ ตัวที่ สาม ค่ะ writing writing นะคะจะเหลือ t แค่ตัวเดียวเท่านั้น ไม่มี t สองตัวห้ามเบิ้ลเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าคำนี้ค่ะ จริงๆ แล้วมันสะกดว่า W R I T E พอเราจะเติม ing นะคะ เราตัด e ทิ้งก่อนแล้วค่อยเติม ing เข้าไปค่ะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปพลาดว่าเห็นเป็น tt สองตัว เพราะว่าคำว่า written เนี่ยเขียน tt สองตัวค่ะ ที่ สี่ ค่ะ cannot คำว่า cannot นะคะ ห้ามเขียนเว้นวรรค มันจะไม่เหมือนคำว่า do not does not หรือ is not อย่างนี้ค่ะ ต้องเขียนติดกันเสมอค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะคำที่ ห้า ค่ะ คือคำว่า recommend ค่ะ recommend นะคะจะมี c แค่ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ